เท้าย่ำไปเนี่ยนี่ซักไม่ได้นะเนี่ย
วิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทย
ไม่รู้
เตรียมเคารพธงชาติ
เดี๋ยวถ่ายรูปมาให้ดูอีกนะพรุ่งนี้นะ ถ่ายรูปทุกตาเลย
ถ่ายมือไง
ไปว่า เอ้า เลย
เออถอดรองเท้าด้วยลูก
ของเท้าเร็วเดี๋ยวไปส่งของ เห็นไหมเรื่องที่แรกบอกห้าโมงไม่มีรถไปส่งของมึนลืม
คนไข้มาป่ะล่ะ
มานั่งคุยไม่ทำไรซื้อยาไปหลอดนึง
อ่าไหนว่ามีคัน มันเล่นรอรอกันรอว่าจะมาตอนกี่โมงบอกให้เคนโทรก็ไม่บอก
ไม่เนี่ยเก็บของเสร็จก่อนไง เก็บเรียบร้อยแล้วก็ว่าเออมาถึงหกโมง
ทำข้าวกิน ล้างถ้วยล้างชามเก็บทิ้งขยงขยะอะไร ไม่ช้า กินไอ้นั่นไปแก้วนะอิ่มเลย
เดี๋ยววนไป อะไรอ่ะ
เวลา สิบแปดนาฬิกา
ไอ้น้ำซื้อให้กินน่ะน้ำ
อ๋อใช่เพราะมันมีไข่มุกนี่น้องมันจะ
ก็ จะ
กินไข่มุก
จะหมดเนี่ย
นี่ก็กินเค้กสตรอเบอรี่ไปอันหนึ่งอยากกินหลายวันแล้ว แล้วตอนเย็นทำไอชูครีมเหลืออีกห้าลูกซัดเข้าไปหมดอีก แต่อร่อย อร่อยทุกสิ่ง
แล้วไปข้างหลังไม่ได้ชิม <laughs> ไม่ได้ออก
แล้วก็ อะไรอ่ะอ้าวก็เมื่อกี้ถามแล้วกินเปล่า
ชูครีม เคนเคนที่ถามเคน
เดี๋ยวหยิบเดี๋ยวหยิบให้เดี๋ยวต้องหยิบเอาของที่ส่งจากคลินิกป๊าป๊าก่อน
ล้างแล้ว
ไอ้นั่นก็บอกว่าเออจะขายให้โค้ชขายบอกแบบพอพอละเดี๋ยวเชนไม่ได้กิน เพราะว่ารอบนี้เดี๋ยวพักก่อน